สบายดีพี่น้องที่ติดตามรับชมทางช่องสถานีหมอลำอีสานตอนนี้แม่ยาหันปักหลักอยู่ที่เป็นการรายงานข่าวสดๆของรายการคุยข่าวหมอลำหลักการตามติดชีวิตหมอลำนะพี่น้องตอนนี้อยู่ที่ปากทางเข้าบ้านแดงลานเพลินมองนี้พี่น้องหมอลำคณะรัตนศิลป์อินตาเฮราชจะมาทำการแสดงตอนนี้รถมิกเพิ่งมาถึงพี่น้องคอนวอยกับเพิ่งเพิ่งมาหอดเนาะ อ่ะให้เบิ่งบรรยากาศรัตนศิลป์อินตาเฮราชพี่น้องตอนนี้บรรยากาศก็เงียบเหงาในจักหน่อยเขาเจ้ากำลังนั่งโศกันสงสัยกำลังกินข้าวอยู่พี่น้องพี่น้องทั้งรัตนศิลป์มาฮอดแล้วพี่น้องปกติวงอื่นสิไม้มื่นเศร้าเด้ตั้งห้านเที่ยงรัตนศิลป์ที่ตั้ง
ความความจริงความความตั้งใจนะครับ
เออ
ทีมงานเวทีนี่คือต้องการอ่ามาตั้ง
ก่อน
มื้อนี้เลย
อ๋อ
แล้วก็แรกนี่ก็คือเซตแสงเซตเสียงให้เรียบร้อย
เออ
เพราะว่ามือมือวันโชว์ก็สิได้บ่ฉุกละหุกอีกอย่างหนึ่งครับปัญหาของเฮาคือ
อืม อืม
เนื่องจากว่าหมอลำทุกคณะนี่ เจอโควิดเป็นบ่ครับพอได้เจอโควิดปุ๊บเนี่ยก็คอนวอยเขาเจ้าก็ต้องทำมาหากิน แล้วก็วงก็ต้องหาคนบัดนี้พอแต่หาคนบัดนี้หาบ่ได้เนื่องจากว่าผู้ลางคนเพิ่นก็เฮ็ดงานประจำ
อ๋อ แมน
ก็ต้องตาวหากันช่วยสิได้คนขับช่วยสิได้หยังเอาไปมากก็คือได้ออกมาค่ำแม่นความจริงนี่คืออยากตั้งตั้งแต่ช่วงบ่ายเพราะว่าประมาณ
ดอกมะคำ อ๋อ
สองสาม ทุ่มนี่ได้เซตแสงสีเสียงแล้วเพราะว่าหนึ่งไปเอาบูบิงมาใหม่อีกอิหยังใหม่ก็คืออยากเฮ็ดให้มันจบอยากให้พี่น้องประทับใจอยากให้พี่น้องมีความสุข
อ๋อ อยากเห็นอยากหูว่ารัตนศิลป์ปีนี้อีหยังเปลี่ยนแน่ที่จะเปิดฤดูกาลมื้ออื่นนี่มีอีหยังพี่น้องได้เบิ่งแน่อะ
หนึ่งเปลี่ยนก็คือพระเอกนางเอกเจเนอเรชั่นใหม่เป็น
อ๋อ
วัยรุ่นแล้วก็เป็นรุ่นใหม่ที่เขามามาเรียนอยู่นี่เลย
เออ
นะครับแล้วก็เป็นการฝึกสอนจากพี่ชา
อ๋อ
ฝึกสอนจากอ่า น้องน้องเจี๊ยบ
อืม
ถือว่าเป็นการปั้นเลยบอกซื้อนะครับปั้น
ปั้นใหม่ปั้นปั้นคนรุ่นใหม่เนาะ
ปั้น ปั้นคนรุ่นใหม่เลยครับ
สำหรับรัตนศิลป์รุ่นที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยรุ่นที่เท่าไหร่
รุ่นนี้ก็คือปีที่เจ็ดสิบสี่แล้วรุ่นนี้นี่เป็นรุ่น
ที่เจ็ดสิบสี่ป่ะ
กับเจ็ดสิบสี่ปีครับเจ็ดสิบปีก็ปีของรัตนศิลป์ครับ
อ๋อรัตนศิลป์ คิดว่าปีนี้สิเห็นการเปลี่ยนแปลงของรัตนศิลป์หลายอย่างอยู่
ผมบอกว่าหนึ่งครับ ถ้าว่าถึงเรื่องล่ำ
เออ
ยอมรับเลยว่าเด็กรุ่นใหม่นี่ให้ให้สังวาสคำว่าสังวาสของคุณแม่นี่เรียกว่าค่อนข้างที่หายากสังสังวาสนี่วะครับ
สังวาสลำพื้นขอนแก่นเนาะ
แมนลำพื้นของแกนเป็นของ
คือเหลือรัตนศิลป์วงเดียว
แมนครับ
ที่ยังคงเอก
ที่เป็นลำพื้น
อ๋อ
แล้วก็จังเด็กน้อยรุ่นใหม่เขามานี่ถือว่าใกล้เคียง
ใกล้เคียง
ใกล้เคียงเลยครับ
กับต้นฉบับ
กับต้นฉบับโดยเฉพาะน้องกี้นี่คือต้นฉบับได้เลย
อ๋อ น้องกี้เบญจวรรณเนาะ
แมนครับน้องกี้
อดีตนางเอกนกยุงทอง
แมนครับ
บาดมาอยู่รัตนศิลป์แห่งแห่งเข้มกว่าเก่าป่ะเนี่ย
เข้มกว่าเก่าแล้วก็เนื่องจากว่า หัวหน้าวงคนที่สามของเขาก็คือน้องเจี๊ยบนี่คืออยากได้นางเอกมาแทนโดนแล้ว
อ๋อ
เนื่องจากว่า เขาก็อยากได้มา
อืม
บัดนี้ผู้ลงคนก็บอกว่าเป็นหยังน้องเจี๊ยบบ่ลงให้นางเอกคือความตั้งใจคืออยากให้ตะโดนแล้ว
ต้องถ่ายทอดเนาะ
ต้องถ่ายทอดครับ
รุ่น รุ่นต่อรุ่นเนาะ
แมนรุ่นต่อรุ่นบัดนี้พอจะได้น้องกี้มานี่คือถือว่าโอเคเลยแล้วก็น้องอาร์ตี้นะครับอยากแนะนำพี่น้องนะครับ
เออ อืม อาติคณาทิพย์ป่ะ
อาร์ตี้
ซื้ออย่างเหรอ
แมนครับธนาทิพย์อาร์ตี้นี่ถือว่า
อ๋อ
เป็นเป็นเด็กที่ปั้นขึ้นมาโดยตรงเลยนะครับ ในรัตนศิลป์
เสียงดีเดะ
เสียงดีแล้วก็ศิลป์การแสดงโดยเฉพาะเขาเรียกว่าเฉลยรักเนี่ย บาทช่วงสุดท้ายของ ตอนจบนี่ผมบอกเลยว่า ผมเองก็ยังพีกน้ำนอง
สวัสดีครับ
นะครับน้ำลูก
สวัสดีค่ะ
น้ำหอมมาแล้วกาแฟร้อย
อา
ครับผม
บ่ได้นอนดอกคืนนี้กาแฟมาจอดท่าแล้ว <chuckles>
ครับ บ่น่าเชื่อเลยนะครับ พี่น้องว่าน้องอาร์ตี้ของเฮานี่สิแบบว่าเซอร์ไพรส์ได้ในช่วงล่ำพี่น้อง เพราะนั้นฝากติดตามที่สำคัญนะครับ
อืม
ให้กำลังใจหมอลำของเฮาให้กำลังใจลูกน้องลูกๆของเฮาเพราะว่าอย่างครับ
อืม
ความตั้งอกตั้งใจ นะครับแล้วก็ ถือว่าเป็นการหาหมองเปิดวงบ่ได้จักเทีย
อืม
นี่เป็นโอกาสของลูกๆเลยโอกาสของพวก
สอดแจ้งพร้อม
สอดแจ้งครับ
บาดนี้ผู้เฒ่าก็ได้นั่งฟังลำเด้บัดนี้
ฟังล่ำนี่บ่ต้องห่วงครับรัตนศิลป์นี่เรื่องล่ำนี่
เต้ยก็บ่ได้นั่งกันบ่
เต้ยกับบ่ได้นั่งครับนั่งบ่ได้ครับ
<laughs> พาพี่น้องอยากเห็นคอนวอยมามาจอดลีบ่พาพี่น้องไปเบิ่งอ่ะเนาะเนาะมามาต้องมีผู้พาไปเด้
ครับครับครับไปเลยครับไปเลยครับผม ครับ
เออ
อันนี้ก็ช่วยสีเต้าได้ยังได้ครับ แต่ว่ารับรองว่ามืออื่นนะครับแล้วก็ทีมงานอาจารย์ดวนเองก็บอกว่า
เออ อ๋ออาจารย์ดวนติ
ขึ้นนี่ ครับ อาจารย์ดวนแล้วก็
อ๋อ
พี่ชัยพี่ชัยเดิมก็เคยอยู่นกอ่านกน้อยเสียงอีสานครับ
เออ นกน้อยเสียงอีสานเนาะ
ครับมื้อนี้ก็พี่ชัยก็ยังอยู่คือเก่านะครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวน่ะมาถ่าแต่เช้าพู้นเดะนี่
ครับร้านก๋วยเตี๋ยวมาถ่าตอนพี่ตอนน้อง
<laughs>
ทีมงานของเขามามืดมาคำพอืดีมีก๋วยเตี๋ยวตอนรับพอดี
อ ม เออเนาะ
ได้กินข้าวกินน้ำกัน
ได้กินข้าวกินน้ำ
พ่อพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยมอเตอร์ติดภารกิจบ่ได้คุยครับพ่อสวัสดีพ่อสวัสดีนี่แหละครับทีมงาน กำลังกินข้าวกินน้ำกินข้าวแล้วเฮ็ดจังไดบัดนี้พ่อเฮาติดตั้งบ่ รู้จัก
มันวอยรัตนศิลป์มันหลายปานนี้ตัวนี่ ผู้ใดว่าเวทีน้อยเด้อเวทีใหญ่เด้อเบิ่งทรงเนี่ย
เดิม
ป๊า
เวทีก็
ด
ยกยกมาจาก
อืม อัน
จากตรงนั้นครับเนื่องจากว่าครับ
ตรงโดมแม่นบ่
เนื่องจากว่า ตอนนี้นะครับ บุคลากรเองอ่ะเดิมเดิมเวทีใหญ่นี่สิหลายเติบอยู่ครับ
อืม
เนี่ยแต่ว่าตอนนี้บุคลากรกับคือว่าบ่บ่บ่เต็มพิกัด นะครับ
อ๋อ
แล้วก็ถามว่ามื้อนี้นี่เฝ้าเสร็จเพราะว่านอนเสร็จยามเช้าก็คือวางระบบเลยครับ
อ๋อเออๆ
ให้แล้ว เพราะว่าประมาณหกโมงแลงนี่ระบบไฟก็สิได้เล่นเลย
ให้มันเนี่ย ห ห้าโมงแลงให้มันแล้วเนาะ
แล้วแม่นครับแม่นแล้ว ทุกอย่างแล้วก็นี่ก็ไฟเฟยก็ผมว่าช่วงช่วงมืดทุ่มสองทุ่มนี่คือระบบไฟนี่คือเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเสียงบ่ต้องห่วงครับเพราะว่ายังบ่มีเข้ามาได้
ห้องน้ำสามห้องอยู่หั้นอยู่โซนนำพู้นเด้อ
ครับ
บ้านหลังพู้นก็มี แต่ว่าข้างหลังนี่สิเป็นห้วย
พอกินข้าวกินน้ำแล้วตินี่กินข้าวแล้วติ เรียบร้อยแล้วกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว
อ๋อ
นี่ครับทีมงาน
สวัสดีครับเนี่ยแน็ก
รถ รถของแม่รถรถมารอบนี้จะขั้นฮะรถเดินเดินหกล้อเฮานี่ มาเหมือนเล่นบ่ รถบัสอีกสองเนาะ
อืม
ครับนะฮะต้องบุคลากรหลายครับ
บุคลากรหลายเลยเนาะถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของรัตนศิลป์เปิดฤดูกาลเนาะ
ครับ ครับเปิดฤดูกาล
โอ๊ยย้ายมาแล้วย้ายมาอีก
โอ
เนี่ย้
ยสวยสิได้ครับสวยสิได้สวยสิได้เปิด
เทื่อสิได้ อยู่นี่ก็เสียงอีสานแล้วก็มาเพชรลำเพลิน
ครับแม้กระทั่ง
เดี๋ยวว่า
อี พี หกนี่ก็อยากเล่นอยู่บ้านจนว่าก็เจอพายุก่อน
อืม
คันบ่เจอพายุก็ก็สิได้ เล่นอยู่บ้านนั่นแหละครับ
อ๋อ
บัดนี้ก็เจอพายุก็เลยเล่นบ่ได้ก็เลย
โอ้ๆๆ
รวมยอดทั้งหมดให้พี่น้องที่ซื้อบัตรเข้าไปที่ชมกลุ่มปิดให้เบิ่งกลุ่มปิดวันที่สิบเอ็ด
อยู่นี่สอดแจ้งพร้อมเนาะ
ครับ สอดแจ้งพร้อมครับ
จักบาทกับบัตรกลุ่มปิด
บัตรกลุ่มปิดเก้าสิบเก้าบาทครับ
เก้าสิบเก้าบาทได้เบิ่งหมอลำสอดแจ้งเนาะถ้าผู้ใดบ่ทันซื้อให้ซื้ออยู่ไส
แมนครับ แมนครับผม ให้ซื้อเข้าไปที่ของเอ่อ
เพจ เพจบ้านหมอลำรัตนศิลป์แม่นบ่
เพจ แมนครับผม
อ๋อ
เข้าไปที่เพจบ้านรัตนศิลป์
มีศิลปินรับเชิญบ่มื้อนั้นจ้ะ
มีบูธ
บูธบูธจักรพันธ์
บูธจักรพันธ์เดิม
อ๋อที่มาเพชรลำเพลินเมื่อวานนี่ตัวเนี่ย
แมนครับเดิมแล้วเนี่ยคือวันที่อ่า
เออ
อี พี หกนี่จะเชิญของอ่าคุณแม่พรอ่าอ่าพิรดี
พิรดี
แล้วก็อ่าบัดนี้ก็คือพอดีแม่เพิ่นก็ต้องอ่าไปงานคอนเสิร์ตนะครับ
ออกคอนเสิร์ตเนาะ
ไปงานงานเพิ่นนะครับบัดนี้ก็เลยได้
อืม
ได้บูธนะครับมาเป็นอ่า
ศิลปินรับเชิญ
ศิลปินรับเชิญครับ
อ๋อ
ของวันที่ของมื้ออื่นนี่แหละครับ
มืออื่นใส่เวทีใหญ่บ่ย้ายว่าซั่นว่าเวทีเต็มรูปแบบของรัตนศิลป์
ครับเวทีเตรียมรูปแบบของรัตนศิลป์ครับผมครับ
เนาะ ก็ว่าเขาจะมาจอดท้ายแล้วสงสัยเขาจะสิติดตั้งเวทีมื้ออื่นเช้าเนาะให้แจ้งหูแจ้งตาซะก่อน
ครับผม แจ้งหูแจ้งตาแม่นครับเพราะว่า
อ่าอุ่นใจเด้อพี่น้องเด้อ
เขาบ่มีไฟ
บาดนี้พี่น้องแถวโขงเขตนี่แถวมานี่ก็มื้ออื่นมาเบิ่งได้แม่นบ่
แม่นแม่นแม่นครับแม่น
บัตรบัตรหน้างานจะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเนาะ
บัตรหน้างานร้อยยี่สิบบาทครับ
ก็ซ้ำซ้ำวงอื่น
ทำวงอื่นครับซ้ำกันครับซ้ำกัน
อ๋อ อ๋อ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  เพิ่นล้ำเรื่องหยังก็คือรัตนศิลป์
ชะเลยรักครับ
เฉลยรัก
แม่นครับ เพราะว่าตอนที่เบิง
อ๋อ
อี พี นี่มันมันเป็นเทียละ อี พี บ่บ่ต่อเนื่อง แต่ว่าบัดนี้สิเบิงต่อเนื่องเริ่มเลยว่า
อ๋อ เอามารวมใส่กันบ่
เอามารวมเอามารวมตั้งแต่ตั้งแต่ฉากแรกไปเลยครับว่าพระเอกเนี่ยเริ่มเริ่มมักเป็นหยังพอคอยให้ไปแต่งงาน แล้วแต่งงานแล้วเป็นหยังคอยบ่มีลูก กลายเป็นไปฮักแบบใดเราก็ต้องหาคนมาแทน
อ๋อ
เพื่อสิมีลูกคันบ่มีลูกก็สิถูกครับก็สิถูกบ่บ่ให้รักษาเมืองนี้เพราะนั้นพระเอกก็ต้องหาวิธีในการให้มีลูกกับนางเอกได้
อืม อ๋อ อ๋อ
เมื่อพระเอกบ่มักบ่มักนางเอกไปมักผู้ชายแล้วเฮ็ดจังไดค่อยสิได้ลูกอันนี้น่าติดตามมากแล้วก็ตอนจบพระเอกนี่สิเป็นแบบใดจังไดนี่ฝากพี่น้องว่า
แม่นบ่ อืม
สุดยอด ผมบอกเลยครับ
การเปลี่ยนแปลงของรัตนศิลป์
แมน
กับเวอร์ชันใหม่
แมนครับ
กับมิติใหม่ของรัตนศิลป์รุ่นใหม่เข้ามาเป็นพระเอกนางเอกเนาะ
ครับผม ครับแล้วก็หน้าปากกาของคุณหนึ่งสุรชาติ เขียนเรื่องนี้ขึ้นมาเฉลยรักเรื่องนี้นี่ ตอบโจทย์เลยว่าเป็นเรื่องเล่าของสมัยนี้ยุคนี้เลยครับบ่แต่ก่อนที่เป็นจักรจักรวงศ์ของคุณแม่แม่นบ่ครับสิบ่มีแบบผู้ชายรักผู้ชายแบบนี้สิบ่มี
อ๋อ แม่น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  เอ้าชายรักชายบ่นี่
อันนี้มีคำว่าชายรักชาย
ว้าย
เราหาตัวแทนเพื่อสิไปให้มีอย่างเพื่อสิมีลูกพร้อมครับ
อ๋อแต่ว่ามีบ่ได้แม่นบ่
มีบ่ได้แต่ว่าต้องไปหาคนแทนให้มีครับ
อ๋อ
เราสิเป็นแบบใดนี่ต้องไปติดตามชมลำเรื่องของเฉลยรัก
โอ๊ยตายแล้วกระเทยบ่ได้นอนล่ะท่าเบิ่งลำเรื่องนี่ล่ะค่ะ
นี่นี่ครับเรื่องนี้คือเป็นแบบเซอร์ไพรส์มากที่เป็นแบบว่าชายรักชายแบบ
<laughs>
มีเขาเรียกว่ารักสามเสาสี่เสาครับ
อ๋อ
สามเสาสี่เสาเลยครับเรื่องนี้
ขาเราก็บ่ได้นั่งละเต้ยอย่างเดียว
วายเต้ยครับช่วงเต้ยกับเต้ยเต็มที่ช่วงล่ำกับล่ำเต็มที่ครับ
<laughs> แม่นก็ลำเคิดว่าลำก็เต็มอิ่ม
ครับ
เต้ยก็โสตาย
เต้ยกับโซตายครับ
อันนี้คือครบรสของรัตนศิลป์เวอร์ชันสองพัน
รัตนศิลป์ครับ
สองร้อยห้าสิบหกหกสิบห้าตัวเนาะหกสิบห้าเออ <laughs>
ครับผมหกสิบห้าครับผม ครับ
สิย้อนไปอีกสิบปีบ่ได้นะนี่รัตนศิลป์พี่น้องเอาฝากไว้ซ้ำนี่ซะก่อนเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นก็สิมาเกาะติดของรัตนศิลป์อีกครั้งหนึ่ง
ครับผมครับ ครับผม โอ้ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ขอบคุณหลาย
พี่น้อง
ๆ ครับ
มาเยี่ยมยามทำข่าวมาเกาะติดชีวิตหมอลำของรัตนศิลป์อินตาให้ราชเนาะ
ครับ
มื้อนี้เปิดฤดูกาลมื้ออื่นจนแต่สิบเอ็ดมีนาคมที่ปากทางบ้านแดง
ครับ ครับ
ตำบลหนองแสงอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม
ถ้ามาจากพยัคฆ์กสิฮอดก่อนก่อนเขาวาปีปทุมประมาณห้ากิโลหกกิโล
เออ เออ เออแมน
ถ้าเกิดมาทางร้อยเอ็ดมาจากบอระบือมาทางสารคามมาเขาวาปีนะครับเลยออกมาเส้นที่จะไปพยัคฆ์นี่
อืม
ออกจากวาปีปทุมมานี่ประมาณห้าหกโลครับ
ก็บ่ไกลบ่ไกล
บ่ไกลบ่ใกล้ครับ แล้วก็ติดถนนพร้อมแล้วก็
สี่เลนเนาะ
ซีเลนขวามือเห็นเลยถ้ามาจากทางอ่าร้อยเอ็ดทางบอระบือถ้ามาจากทางพยัคฆ์นะครับก็สิอยู่ซ้ายมือเห็นงานเลยครับมองจอดรถสะดวกครับ แล้วก็พื้นที่สบายครับพี่น้อง
อืม กว้างขวาง
กว้างขวางครับ
อีกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันอยู่กลางเด้
ครับ
อยู่กลางสารคามร้อยเอ็ดบุรีรัมย์สุรินทร์โคราช
พระธาตุนาดูน พระธาตุนาดูนประมาณสิบแปดกิโลครับ
แม่น แม่นแม่นบ่ไกล
อำเภอพระธาตุนาดูนอำเภอพยัคฆ์มาจากทางลำทะเมนชัยคูเมืองโคราชนี่มาได้เลยครับ
แม่น
พี่น้องมาทางบุรีรัมย์ก็มา
แม่นก็มาได้เนาะทาง
สะดวกครับ สะดวก
เกษตรวิสัยสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดอาสมาศยโสมาทางนี้เด้อ
แมนครับมา แมนครับ สะดวกสบายครับสะดวกอยู่กลางพอดี
อยู่อยู่กลางพอดีมมสแห่งใกล้
แมนครับ แมนครับ
ห้าสิบกิโลก็ฮอดแล้ว
ครับพี่น้อง
เอาเอิ้นพี่น้องมมสเนี่ย
พี่น้อง มอซอครับ
<laughs>
ฝากนะครับ มาเป็นกำลังแรงใจนะครับ ให้ทีมงานรัตนศิลป์อินตาทายาทของเฮานะครับ ให้คือว่าให้รักษานะครับ หมอลำเฮานะครับอยู่น้ำพึ่งภาคอีสานเนื่องจากว่าหนึ่งได้สิเจอโควิดได้สิเจอพายุได้ตอนนี้นะครับบ่ว่าทีมงานบ่ว่าหมอลำคณะใดๆ มีการลงทุนนะครับแล้วบัดนี้ลงทุนไปแล้วบางทีไปพอลังมองก็ได้แสดงบ่เต็มที่ผู้ลางคนซื้อบัตรไว้สิเข้าไปหมดเวลาแล้วเที่ยงคืนเป๊ะก็ถูกบังคับจังซี่ครับเพราะนั้นอยากให้พี่น้องซอยสนับสนุนหมอลำทุกคณะเลยครับบ่ว่าแต่รัตนศิลป์ทุกคณะเลยที่ได้ทำการแสดงเพื่อหยังครับ ผู้ที่เพิ่นฮักร้องฮักลำเพิ่นที่เป็นหมอหลอกหมอลำเพิ่นจะได้มีรายได้เพิ่นจะได้เลี้ยงครอบครัวได้นะครับเพราะนั้นคันบ่มีงานเฮาก็จักสิอยู่จังไดโดยเฉพาะพี่น้องทางคอนวอยทางเวทีฝากพี่น้องติดตามทางแม่หันของเฮานำนะครับบ้าน
ได้ยินข่าวว่าสิไปสิไปกรุงเทพติออนทัวร์หมายหมายถึงว่า
ผมบอกครับ ออนทัวร์ไปกรุงเทพวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะครับ พัก ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ต่อด้วย ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดครับ
ป๊าด
ทั่วกรุงเทพครับเริ่มต้นตั้งแต่วันที่
ตัวกรุงเทพ
สิบเจ็ด มีนานะครับเด้อรัตนศิลป์ของเฮา
อ๋อจ้ะ
นะครับ ฝากพี่น้องติดตาม
พี่น้องอำนาจเจริญมาก็สิไปว่าซั่นว่า
โอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ
เอ่อขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับ สำนีเนาะ
จ้า
ครับขอบคุณครับ
<chuckles>
สรุปว่ามันได้ได้ไลบรารีไฟมานำบ่
ได้ได้เขาส่งมาในไลน์นะ
โอเคครับก็จะได้ลงใส่ไลบรารีของไฟเลย
ป๊าดเขาเจ้ากำลังหนุ่มใส่กาแฟป่ะเนี่ย
โอ้ย
กินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็กินกาแฟต่อมันสิตาค้างขาขาแข็งมันสินอนได้นะมื้อแลง <laughs>
มากินก๋วยเตี๋ยวเลยเด้อเดี๋ยวเฮียแน็กจะมาจ่ายให้ เดี๋ยวเสียแน็กจะมาจ่ายให้
แล้ว แล้วมาละติ
อ่าเราอยู่ขอนแก่นเหรอครับ
อ๋อฮอดขอนแก่นแล้ว
ขอนแก่นแล้ว เราโทรมาเมื่อกี้นี่แหละว่าไปบอกเลยว่าร้านก๋วยเตี๋ยวปิดไปแต่ว่าเออกินกันก่อนเดี๋ยวจะจ่ายให้วันนี้
อ๋อติ เอาคือดีแท้ว่า
บ่ได้จ่ายแล้วก็จะค่อยมาเอาทีหลัง
มาเอากิ <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเคลียร์ให้